สวัสดีครับ ครับ วันนี้ว่างๆว่าจะลองมาปาดหน้ามูลไส้เดือนดูครับ อันนี้อยู่ประมาณเกือบ2 อาทิตย์10 กว่าวัน ครับ10 กว่าวันเกือบ2 อาทิตย์ละอีกวัน2 วัน ก็เลยวันนี้ว่างก็เลยว่าจะลองมาปาดดูว่าจะได้เยอะน้อยแค่ไหน ตรงนี้มีอยู่ประมาณ10 กว่ากะละมังครับ เดี๋ยวลองดูครับว่าได้เยอะไหมครับ ปาดมูลครับลองดูนี่ครับ18กะละมังวันนี้จะลองมาปาดมูลดู ครับ อันนี้อยู่ที่ประมาณเกือบ2 อาทิตย์แล้ว นะครับเราจะมาปาดมูลข้างหน้าเนี่ยข้างหน้านี่เป็นมูลไส้เดือนแล้วครับ เนี่ยข้างหน้านี่เป็นมูลไส้เดือนหมดละ แค่ช่วงข้างแค่ผิวไอช่วงไอข้างหน้าหน้าเนี่ยฮะ นี่ครับ มูลไส้เดือน ลักษณะจะเป็นเม็ดๆอย่างเงี้ยครับส่วนวิธีเก็บมูลไส้เดือนเนี่ยเวลาผมก็เห็นหลายบางคนเขาก็จะมาปาดเนี่ยครับมาปาด พอได้เวลาสัก2 อาทิตย์เนี่ยเขามาปาดเก็บไอ้ส่วนข้างหน้า ครับเขาจะเก็บกันช่วงเช้าๆครับ ส่วนบางคนก็ รอเลี้ยงให้ครบกำหนดเดือนแล้วก็เก็บทีเดียวเลยทั้งกะละมังก็มีครับอันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนหรือว่าความถนัดหรือความชอบนะฮะ ส่วนผมนี่ผมก็ว่าจะลอง ปาดดูวันนี้อันนี้ประมาณ2 อาทิตย์ ว่าจะได้มากน้อยแค่ไหนที่8กะละมังครับเดี๋ยวลองปาดดูครับ ส่วนที่เหลือในกะละมังเราก็จะ คุ้ยมันหน่อยแล้วก็ปล่อยให้มันกินต่อไปครับผมคุ้ยซุยเพื่อให้มันมีอากาศ เข้าไปบ้างครับผม ครับการปาดมูลนะครับเราก็จะปาดเอาส่วนที่มันเป็น ขี้ไส้เดือนข้างบนเนี่ยออกเราจะปาดไปจนถึง ถึงที่แข็งๆเนี่ยฮะตรงเนี้ยเหนียวๆแล้ว เหนียวๆแล้วไม่ได้ร่วนซุยแล้วเนี่ยเราก็จะยังเก็บไว้ก่อนอันนั้นก็ยังเป็นแบบตรงนี้ยังเป็นขี้วัวอยู่เนี่ยแถวนี้ฮะยังเป็นขี้วัวอยู่เราจะปาดแค่ข้างบนนี้เฉยๆครับ แล้วก็ ที่เหลือที่เราก็จะเอาไว้ให้มันกินต่อครับ เรียบร้อยครับสำหรับไอการปาดมูล ของ18กะละมังวันนี้ครับจะได้มูลไส้เดือนประมาณนี้ครับ มันก็จะมี พวก ไอเศษขี้วัวมาบ้างนะครับอันนี้ แต่นี่ผมยังจะไม่ร่อนนะครับจะผึ่งก่อนจะเอาผึ่งที่ร่มให้มันหมาดกว่านี้ก่อนตอนนี้มันค่อนข้างเปียกครับ มันจะทำให้ร่อนยากครับร่อนแยกขี้วัวเล่นพวกนี้มันจะร่อนยากจะติดกระมัง ไอ้ตะแกรงร่อนนะครับเดี๋ยวรอให้หมาดกว่านี้ก่อนครับเป็นกระมังที่ปาดแล้ว เราก็จะปาดมูลไปจนถึงชั้นที่มันแน่นๆครับ แค่นั้นแล้วก็ ในกระมังนี้เราก็จะ ซุยมันคุยมันขึ้นคุยมันใหม่ให้มันมีอากาศถ่ายเทเพราะว่าข้อเสียของกระมังอย่างหนึ่งก็คือ อากาศถ่ายเทได้ไม่ดีเหมือนกับเลี้ยงบนพื้นนะครับข้างล่างมันเลยค่อนข้างจะแน่นครับ ไส้เดือนเขาชอบอากาศ โฟลอากาศดีๆนะฮะเพราะฉะนั้นมันจะ กินได้ดีขึ้นงั้นเดี๋ยวเราช่วยมันนิดนึงโดยการ คุยแล้วเอาไปตั้งบนชั้นเพื่อเลี้ยงต่อนะครับ ทีนี้เราจะลองมาคุยดูความเป็นอยู่ไส้เดือนข้างล่างหน่อยครับเป็นไงบ้างเนี่ยข้างล่างมันจะแน่นอยู่เห็นไหม มันจะค่อนข้างแน่นครับมันยังมีความชื้นอยู่งั้นเราช่วยคุยมันหน่อยคุยให้มันมีอากาศได้ถ่ายเทเข้าไปนะครับนี่ดูไส้เดือนข้างล่างนี่ ไส้เดือนมันชอบความชื้นในตัวใหญ่นะเห็นไหม เห็นไหมนี่อ้วนมากเลย ครับ อย่างอ้วนอย่างอ้วน เนี่ยข้างล่างยังแฉะอยู่เลยครับโอ้นี่ดูนี่ดูนี่ ดูนี่ดูนี่ตัวใหญ่มาก โอ้ตัวอย่างใหญ่เลย นี่ครับ ตัวใหญ่มาก นี่ กินเยอะๆนะ นี่ คุยก่อนคุยก่อนข้างล่างยังแฉะค่อนข้างแฉะอยู่นะข้างล่าง ช่วยกันคุยกันโอ้โหในไส้เดือนเพียบ นี่ครับ ให้มันมีอากาศได้ถ่ายเท นะ แล้วเราก็ไปตั้งบนชั้นใหม่เพื่อให้มันกินต่อนะฮะ นี่ ไส้เดือนครับ เพียบเลย นี่ครับไส้เดือนพันธุ์ American Night Crawler ครับ เห็นไหมมันจะสังเกตดูว่ามันจะมีเหลือบสีฟ้าๆม่วงๆอยู่ตรงบริเวณนี้นะฮะ นี่ครับ ไอ ส่วนตรงคอนี่จะเป็นเขาเรียกว่า ไททาลัมหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะครับส่วนไข่เขาเรียก cocoon ไททาลัมมันจะเป็น เหมือน ส่วนของเป็นเพศครับไม่แน่ใจเพศผู้เพศเมียอยู่นี้ไส้เดือนมันจะมีสองเพศคือด้านนี้เพศหนึ่งด้านนี้เพศหนึ่งเวลาผสมพันธุ์กันเนี่ยมันจะกลับหัวกลับหางกันแล้วมันก็จะท้องทั้งคู่นะครับ นี่ครับผมนี่คือ American Night Crawler สังเกตดูง่ายๆครับแล้วท้องมันจะเป็นแบนๆอย่างนี้ ครับ นี่ ตัวเบลเลอร์เลยครับ ตัวใหญ่มาก มาพลิกกันดู ว้าว ว้าวเพียบ ครับมาดูมูลที่ได้จากการ ปาดหน้าครั้งนี้นะครับ นี่ครับ มูลไส้เดือนล้วนๆมันจะมี ขี้วัวที่มันกินไม่หมดอยู่บ้างแต่ว่าอันนี้เดี๋ยว เราจะผึ่งก่อนแล้วก็ค่อยร่อนแยกเอาขี้วัวที่มันกินไม่ที่ติดมาด้วยเนี่ยออกครับก็จะเหลือแต่มูลไส้เดือนล้วนๆ มูลไส้เดือนสังเกตได้ง่ายๆครับมูลไส้เดือนจะเป็น ลักษณะเป็นเม็ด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  เม็ด ลีลีครับ ลองดูครับ อันนี้มันยังมีความชื้นอยู่เพราะฉะนั้นผมยังจะไม่ร่อนนะครับผมจะผึ่งไว้ก่อน จะผึ่งให้มันหมาดกว่านี้ก่อนแล้วเราค่อยร่อน ไม่งั้นมันติดตะแกรงครับแต่ถ้าเกิดว่าจะเอาไปใช้เลยเนี่ยเราสามารถเอาไปใช้ได้เลยนะครับอันนี้ ครับ ครับสำหรับการปาดหน้ามูลวันนี้ ครับ หวังว่าคงมีประโยชน์บ้างนะครับผมก็ ลองดูครับว่าจะได้มากน้อยแค่ไหน18กะละมังกับเลี้ยงมาประมาณ2อาทิตย์ครับ ได้มูลประมาณ1ถัง ครับแต่ตอนนี้มูลมันชื้นอยู่ผมจะ ยังต้องผึ่งไว้ก่อนครับแล้วค่อยร่อนอีกทีหนึ่ง โอเคครับวันนี้ขอบคุณมากครับ